ช่วงนี้อยากปล่อยของครับทรัพย์สวยๆมีเยอะครับกำลังเร่งครับ กำลังเร่งระบายของถูกสวยทำเลดีๆแปลงทั่วกรุงเทพครับ 0986474222 ครับท่านที่กำลังมองหาที่ดิน โซนกรุงเทพนะครับมีหลายแปลงครับ มีหลายแปลงครับ ทำเลดีๆสวยๆครับนะมีหลายแปลงครับโทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ ชัดเจนทุกแปลงครับ โทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ ท่านที่กำลังมองหาที่ดินอสังหาริมทรัพย์ราคาถูกทำเลดี100 ถึง 200 ตารางวา 1 ไร่ถึง 5 ไร่ทั่วกรุงเทพปรึกษาผมได้เลยครับเรื่องที่ดินครับชัดเจนครับ ข้อมูลครบๆเอกสารครบๆขายแน่นอนครับ จะทำโครงการทำ บ้านอยู่อาศัยเองมองหาที่ดิน ติดต่อผมเลยได้เลยครับชัดเจนครับเรื่องที่ดินครับ 0986474222 ครับ ชัดเจนเรื่องที่ดินครับ โทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับปฏิวัติกำจัดภัยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ